คณะบุคคลและประชาชนวางพวงมาลาพวงมาลัยและถวายดอกไม้สักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีคณะบุคคลตลอดจนประชาชนพร้อมใจไปวางพวงมาลาพวงมาลัยและดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงอาทิคณะองคมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์มูลนิธิชัยพัฒนาสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนกรมการปกครองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดสมาคมแม่บ้านมหาดไทยบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ บี เจ ซี Big C บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน